นาวมาก ฮัลโหล หนาวมาก ต้องเล่นสนุก นะจ๊ะเอาไปไปไป คือชาเลยหนาวมากเล่นอันนี้กันนะคะโหไม่ไหวเลยอะแต่สนุกมาก โอ้ไม่ไหวหนาวมากตอนนี้คือไปหมดแล้วมือเย็นไปหมด สั่น โอ้โหเล่นไปแล้วขอให้หน่อยพัตตี้วันนั้น โอ้โห ลงมาก แล้วถึงกับไอขึ้น ร้อนเลยจ้ะคนละโลก ค่ะอีฉันมาเล่นอันนี้ ได้ใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยเราเล่น เล่นก็เปียกนะแต่ไม่ได้เปียกมากเปียกอะ
เขาไม่เปียกฉันเปียกสุดค่ะฉันเปียกสุด
โอ้
หน้าเขาเปียกมากเลย
ใช่ผมเปียก
เปียกมาก
นี่นะคะเมื่อกี้ไปเล่นรถไฟเหาะมาคือดีสนุกมากรถไฟเหาะที่ดรีมเวิลด์คือไม่น่ากลัวเลยแค่แบบเลี้ยวอย่างเดียวมึนหัว รอดูน้ำเปียกค่ะค่อยช่วยหน่อย มาแล้ว โอ้โหมาไกลถึง โอ้โห อืม มาเล่นไอ้ขวดอันนี้กันไม่เคยเล่นเลยยากแน่นอนเห็นแบบเอ้ย thank you คนเขาทักคนเคยเล่นกันมีแต่คนบอกว่ายาก อ่ะมาดูกัน